คลิปนี้มาเมาส์มอยเกี่ยวกับประเด็นแคมเปญล่าสุดของน้องลิซ่านะคะสำหรับบูการีวันนี้เขาปล่อยแคมเปญวันสตรีสากลโลกด้วยนะคะน่าจะตั้งใจมาแล้วล่ะเพราะว่าคุณพ่อบาร์บินก็มีการพูดถึงเรื่องวันสตรีสากลด้วยและก็ก่อนหน้านี้ค่ะทางสำนักงานข่าวต่างๆก็ออกมาแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยเพราะว่าน้องลิซ่าได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในผู้หญิงที่โดดเด่นที่ทิ้งร่องรอยไว้อย่างไม่มีวันลบเลือนในหลากหลายสาขาซึ่งบรรลุเหตุการณ์สำคัญที่น่าทึ่งต่างๆมีส่วนช่วยเหลือในการเปลี่ยนแปลงผ่านการแสวงหาความเป็นเลิศอย่างไม่เปลี่ยนแปลงเป็นบุคคลที่มีความโดดเด่นเหล่านี้ก็ได้รับตำแหน่งผู้หญิงแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะเป็นแคมเปญ บี ศูนย์ หนึ่ง ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี คอลเลกชัน บี ศูนย์ หนึ่ง โดยทาง ไอ จี บุการีก็บอกเอาไว้ค่ะว่าการรวบรวมจิตวิญญาณแห่งพลังของ บี ศูนย์ หนึ่ง Brand Ambassador ระดับโลกลิซ่าของเราเผยจิตวิญญาณแห่งความกล้าหาญที่มีอยู่ในคอลเลกชันที่แหวกแนวเข้าร่วมกับพลังที่มีพรสวรรค์หลากหลายในขณะที่เธอส่องสว่างไอคอนปลุกพลังแห่งงานฝีมือตลอด ยี่สิบห้า ปีพร้อมเสน่ห์อันทรงพลังและล่าสุดพ่อบาร์บี้ก็ได้มาหวีดคลิปลูกสาวแล้วมาลงใน ไอ จี เจ ซี บาร์บี้คุณพ่อก็ได้พูดถึงเรื่องวันสตรีสากลโดยพ่อบาร์บี้บอกว่าสำหรับวันสตรีสากลใครจะไปดีกว่าลิซ่าที่สามารถหลอมรวมบุคลีที่ให้ความ respect อย่างสุดซึ้งต่อผู้หญิงและมุ่งเน้นในการไม่แบ่งแยกความหลากหลายและความเท่าเทียมทางเพศเธอมีความสามารถสูงมุ่งมั่นกระตือรือร้นและสร้างแรงบันดาลใจป๊อดแคปชั่นคุณพ่อเราหน้าฮักแฮงขอนะคะคุณพ่อบ้านเบดรายงานแล้วนี่ก็โพสต์แล้วก็อย่าลบนะพ่อซึ่งเป็นแคมเปญเดียวกันกับแม่เซนยาที่ปล่อยก่อนหน้านี้แต่ว่าไม่ได้ถ่ายด้วยกันเพราะว่าพ่อบาร์บี้เคยประกาศก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นแคมเปญเดียวกันแม้ว่าจะไม่ได้ถ่ายร่วมกันเอาล่ะหลายคนก็ชื่นชมนะคะในความฉลาดของบุการีเลยตอนแรกก็คือต้องอดทนเพราะว่าบุการีโดนบ่นเยอะมากๆว่าแคมเปญน้องลิซ่าไปไหนจนกระทั่งน้องลิซ่าร่วมงานกับ แอล วี ปรากฏตัวที่ปารีสแฟชั่นวีคล่าสุดนั้นบุการีเขาก็ได้ปล่อยแคมเปญนับว่าขายของต่อทันทีและก็ออกมาชนิดที่ว่าไม่ spoil อะไรเลยค่ะเหมือน Global Brand Ambassador ไม่มีผิดเลยปล่อยออกมาตุ้มเดียวเลยนะคะก็ทำให้ Hashtag Lisa X Bulgari Hashtag Lisa X บี ศูนย์ หนึ่ง เริ่มไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆยอมรับในความฉลาดเหลือเกินค่ะปล่อยที่หลังตุ้มกว่านั่นเองนะว่าจะเป็นรูปภาพที่ก่อนหน้านี้ค่ะต้องใช้คำว่าหลุดบ่อยใช่ไหมพ่อบาร์บี้นี่ก็มาลงแล้วแล้วก็ลบลงแล้วลบลงแล้วลบหลายรอบเลยค่ะแต่ว่าเข้าใจนะเพราะว่าช่วงนั้นก็บ่นกันมากๆเลยว่าเมื่อไรจะปล่อยพ่อก็เลยมา spoil ค่ะแต่ว่าหลังจาก spoil แป๊บๆก็มีการลบและสู่วันนี้ค่ะหลังจาก แอล วี เสร็จปุ๊บปล่อยคลิปเลยดีมากๆเลยก็น่าสงสัยนะคะว่าทำไมถึงรอเวลาช่วงนี้ไม่รู้ไม่รู้อาจจะเป็นเรื่องสัญญาหรือเปล่าหลังจากที่ได้เห็นน้องลิซ่าในคลิปวิดีโอที่ทางบุการีเปิดเผยออกมานะนะเพื่อนๆคือว่าคอนเซปต์ของ บี ศูนย์ หนึ่ง มันก็เป็นวงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยอยู่ในวงกลมวงเวียนอะไรแบบนี้คือวิ่งอยู่ในแหวนประมาณนั้นใช่หรือเปล่าคะคือว่าก็เดาๆนะคะว่ามันเป็นคอนเซปต์ของ บี ศูนย์ หนึ่ง แต่ว่าสำหรับฉากล่าสุดค่ะ มีการเปิดเผยออกมาจาก set design ก็คือเขามีการเซตฉากขึ้นมาจริงๆ ไม่ได้มีฉากเขียวหรือว่า green screen แต่อย่างใดของแท้จะแม่ คือเป็นฉากที่ทำขึ้นมาของแท้ค่ะ แต่ว่าคอนเซปต์นี่ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอะไร น่าจะ บี ศูนย์ หนึ่ง แหละทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นวงๆใช่ไหมโอ้โห มอสเยี่ยมจริงๆ นาฬิกาที่น้องลิซ่าและก็พ่อบาบินร่วมออกแบบคือสวยมาก และล่าสุดค่าย L Loud ค่ายบอสก็ทำงานรวดเร็วมากๆเลยนะคะ มีการมาลงสตอรี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากทุกคนไปกดหัวใจกันด้วยนะคะ ซึ่งรอบนี้สไตล์ทีมของน้องลิซ่านะคะสำหรับงานบุครีก็คือเซตเดียวกันกับชุดเอลซ่าที่บักกิงแฮมเลย ทางทีมงานของน้องลิซ่าที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ถ่ายคลิปนี้ให้กับน้องลิซ่าและก็ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทีมดีไซน์ ทีมสไตลิสต์ทีมแต่งหน้าสตูดิโอ คือมีหลายอย่างมากๆเพื่อนๆ ถ้าหากว่าไล่นี้ก็คงไม่หมดค่ะ แต่ว่าที่เป็นหลักๆก็คือพี่นาเนสของเรามีส่วนร่วมแน่นอน มีทั้งพี่เกาหลี พี่ไทยค่ะ พี่ฝรั่งเศส คือมาครบหมดเลยค่ะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตแปะลิงก์สำหรับทีมงานของน้องลิซ่าให้เพื่อนๆที่เข้าไปชมกันใน ไอ จี ของพี่นิโคลัส ซึ่งพี่นิโคลัสเนี่ยค่ะเป็น filmmaker photographer เพื่อนๆสามารถเข้าไป engage กันได้ โดยพี่เขามีการแปะเครดิตไว้ให้สำหรับทีมงานที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้ของน้องลิซ่าคือเยอะมากๆ แฟนคลับก็เอามาเมาส์กันว่าไม่รู้ว่าจะตกใจอะไรก่อนดีนะคะ เพราะว่าดูทีมงานและก็การทำงานของทีมน้องลิซ่าสำหรับบุการีทั้งหมดในรอบนี้กรรมการอึ้งค่ะ แฟนคลับก็อึ้งเพราะว่ายาวสองหน้ากระดาษในการให้เครดิตสำหรับคนที่ร่วมงานครบถ้วนจริงๆค่ะสำหรับพี่นิโคลัสปังมากฝากทุกคนไป engage กันด้วยนะ เยอะมากจริงๆ เยอะกว่าที่ผ่านๆมาที่เราได้เห็นเวลาเขาแปะเครดิต สุดยอดมากๆค่ะ ทีมงานคุณภาพทั้งนั้น และก็ฝากทุกคนไป engage ทุกช่องทางด้วยนะคะ สวยมากจริงๆค่ะ นับได้ว่าบุการีเริ่มรู้สึกตัวเริ่มรู้งานนะคะ แล้วก็สร้างคะแนนแล้วจ้า เพราะว่าพลาดไปช่วง Crazy Horse นะจ๊ะ ที่หลายคนก็ค่อนข้างที่จะเสียใจกับบุการีเอาดีๆ ตอนที่กระแสที่จีนนะนะคะ แต่ล่าสุดนี้ก็เหมือนจะรู้งานแล้วค่ะแม่ สิ่งหนึ่งที่อยากจะขอกับบุการีไม่รู้ว่าจะได้เห็นหรือเปล่าก็ขอบิลบอร์ดปังๆทุกหัวเมืองให้สมกับฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี บี ศูนย์ หนึ่ง ด้วยนะคะ
And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when